เน่เน่รถพันมา รถพันมา เดี๋ยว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  ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน รถโปรเจกต์ ฝุ่นตลบ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไปถ่ายตอนได้
เช้าวันใหม่ สวัสดีอากาศที่สดใส ตอนนี้เราตามหาแหนมตุ่ม ช้างน้อยอยู่ไส อยู่ไสครับ อ้าว ไม่เจอครับ ตามหาก่อน เอ้ย อุ้ย คอยว่าแม่นอึ้ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนขี้เหร่ สร้างน้อยเมา สร้างน้อยผู้ขี้ให้เอ้ย อ่ะ เก๊กหล่ออือ เก๊กหล่อแล้วครับ รอแล้วนะนี่ รอแล้วนะอุ้ย อุ้ย อันนี้ก็ว่าสวย อาบิเชง นี่ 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 โชว์เลยครับ โชว์ดีกว่าครับ เออ
ครับครับมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดียวนะ
อ่าได้ยินแต่เสียงคนอยู่สาย คนอ้วนอยู่ทางใดคนอ้วน
ถอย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 ไม่เข้าไป
ฮู้ บาด
ถอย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 
เอาแล้วเจ้า
ไม่เอาไม่เอามามามา
เออ เออ
ไม่เข้าไปไม่เข้าไป
บาด
มึงมึงเห็ด
เอาเห็ดไปทัวแถบบัดทีนี้
เหยียบขี้ตัวเองไง ขี้จะของเห็นมั้ยนั่น
เออโอ้โอ้ อุ้ย แนมบ่เห็นดอกครับกะสร้างมัน เอ้ย อย่าไปพิง อย่าไปพิง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย อย่าไปพิง
ฮังฮังฮัง ไม่เอา
อืม
เนี่ยเนี่ยถอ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 ย
ถอยเลย ออกมา ออกมา
ตาบนถอยถอย ไม่เอา
ออกมา ออกมา
มึงเลียวนะ
อื
มึงเลียวตานะเว้ย
ม
มามามา
เออเออ
เร็วเร็วมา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 
เออ
นี่มามามาออกมาลูกออกมา
โอ้ย เบิ่งนั่งทับอึเจ้าของ เอ๊ะ เหม็นแท้นะ เหม็นครับ เหม็น
ขี่ไล่ใหญ่เอ้ย
ลบก่อนค่ะ ลบก่อน เอาแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย ใจหายให้ยางรถเราบัดนี้ นี่แน่ นี่แน่ เออ พวก โอ้ย เข้ามารับชมคลิปแล้ว หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ตรงกลางเย็นตรงกลางเข้าข้างๆเรา
นี่ เออ โอ้โห ของเล่นคู่ใจครับ
มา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 
ไปแล้วปุ่น ปุลาปุเลงไปแล้ว
นี่ ถอยมาไม่เอาไม่เอาถอยมาถอยมาถอยถอย
โอ้โหโชว์ครับปาด
คุณตาบุญนะเว้ยคุณตาไม่เลี้ยงคุณตานะ
<laughs> ตกมันแล้วค่ะตกมันแล้ว อากาศเย็น สร้างน้อยตกมัน เศร้าเมื่อยก่อน <laughs> เมื่อยตัวละเนาะ คนกับเมื่อยสร้างน้อยกับเมื่อยอือ เอาเล่นคักๆเบิ้ง กินอิ่ม เล่นม่วนปุ่น นี่แหละครับ ความสุขของแหนมตุ้มครับผม ไปแล้วเจ้าไปแล้วบนทั้งพุ่นแล้ว เออเออ บ่ต้องมาห้ามนะพวกคุณนะบ่ต้องมาห้ามนี่นี่เออ
ถึงเราเจ้า
ไม่ต้องมาห้ามผมไปแล้วครับไปแล้ว เออเออเออ เอ้ยคุณ
ถอยหลังเลย
ไม่ต้องมาเนียน
เออเออไปนู่นเลยไป
อืม บ่ต้องทำเป็นเนียน อืมอืม
ไป
เออ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เพื่อนน่ะเออ อ่ะยิ้มหวาน อ่ะยิ้มรอเออเออเออ เออ ดีดคักค่ะดีดคัก อือหือ เออเออเออ เฮ้ย
มันจะล้มลูกมันจะล้ม
ฝุ่น เอาแล้วเด้อเจ้า พ่ออ้วนก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ตั้งแต่มีช้างน้อยนี่แข็งแรงขึ้นเยอะ
ผมสักที
เป็นปีเหรอไม่เห็นจะผอมเลย มิ่งว่าเฮ็ดจังได้พ่ออ้วนจึงคอยจีจอยว่าซั่นเออเออเออ เน่เน่รถพันมา รถพันมาเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน รถ โปรเจกต์ <laughs> ฝุ่นตลบ เมื่อยบ่ครับ
ไม่ผมไม่ต้อนรับคุณผมไปหาคุณตา
<laughs> เฮ็ดบาปอ้วนๆเนาะมิ่งฮะ
มันวิ่งแล้วพี่
โอ้โหอืมอืม
วิ่งเหมือนไม่ได้ติดโซ่เลยอ่ะ
แอบยิ้มมุมปากเจ้าเห็นบ่
เวียนหมด
เออสะใจ
จอเยอะใช่ไหม
เยาะเย้ย
อืมอืมเฮ้ยครับมัน เสียง นั่งนั่งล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 งก่อนนั่งลงนั่งลงนั่ง
เออ
นั่งสินั่งลง ยิ้มมัน
มิ่งว่าทดสอบขอต่อ
นั่งลงนั่ง
ทดสอบเข่าพ่ออ้วน
นั่งก่อนนั่งก่อน ครับก่อนครับเสียง
ดีแท้บ่
เสียงด้วยเสียง
ว่าสั่น
เสียง เสียง
หึ
ครับ
หึงงแล้วบัดนี้
เอ้
เออ
ย โอ้ย
หางเพิ่นสี่ตลอดเวลาเด้หูกลางหางชี้ครับ
สุดยอดเลยวันนี้ อืม
พร้อมตลอดเวลา
นั่นนั่นนั่น
เออ
นั่นหมอหมอเดี๋ยวกินดิ เดียวแล้ว
เมื่อยก็เป็นตัวกินน้ำจักหน่อยเนี่ยครับ
แต่ว่าเยียวได้แต่ไหน คือสิวไม่เขียวเขียวไปแล้ว
เป็นจังใด
นี่ ฮะ
เป็นจังใดเจ้ามาเบิ่ง ฮะ
ฮะ
เมื่อยบ่
โอ้ โมอยากได้ใส่รถเขานะ
โอ้โห
โมวิ่งใส่รถเขานะ ไม่โตโตขึ้นน้องก็ไม่วิ่งใส่แล้วครับเพราะว่า เขาเรียนแล้วก็สิหูยังดีขึ้นกว่าเขาอะนะ
เอาสันสิว่าเขาโรงเรียนบ่เนาะ
ตัวหนังสือก็สิหูยังก็สิหู
อืม กอไก่สิ
เออเชื่อฟังคำสั่งพูดจา
กอไก่ก็คงจะไม่ใช่งองูอืมตอนนี้แบบว่ากอไก่ก็เป็นงอง
<laughs> ว่าต้องหูว่าเดี๋ยวู
กอไก่ก็เป็นช่อช้างอยู่หุ่น อย่าเว้าพื้นเด้อมิ่งว่ะ
ไอ้เอา ครับเดี๋ยวนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงดีนั่งลงดินั่งลง นั่งนั่งก่อนนั่ง นั่งลงนั่ง นั่ง นั่งลงนั่ง
ข่อยย่านเจ้าแล่นบ่ทันจนว่าวังหัน
ฮะ
มึงเขี้ยวเพิ่นน่ะ
<laughs> ข่อยย่านเจ้าแล่นบ่ทันจนว่า
เขี้ยวดำเหมือนเราแปรงฟันให้แน่เป็นหยังดอน
เฮ้ย
<laughs> บ่อันนี้จังใดเนาะ
เขี้ยวนี่น่ะ
โหมัน
โอ้ย
ยางไหมมันก็ธรรมดาล่ะ
ก็ธรรมดาแล้วเนาะแท่งเปลือกใหม่
ไป อาจยางใหม่ออก
แท่งเปลือกใหม่เนาะ
ว่าจะถือหัวจากควงโซน ต่อไปเจ้าใส่โซนนี่แย่กว่านี้อีก หัวแน่พี่
ตกมันบ่
ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นต้องรอดูครับเป็นไง
หา มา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 
แต่นิสัยดีเหมือนพี่เป๊ปซี่ไหม
มามามา
เอาเดี๋ยวเขาบ้านสิเย็น
มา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 
โอ้ย เอา
เขาห่มเขาห่มเขาห่มเนี่ยตากแดดไร
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงสินั่งลงสินั่งลง
อ้าว นั่งลงคุยกันแน่ไว้
นั่งลง นั่งลง อย่าทับพ่อนั่งลงดิ
เออเออ
นั่งลง
อืมเออ
นั่ง เย็นเย็น โอ้โห
เฮ้ย เออ ยกยกหางมิ่งนี่เจ้าโตหน่อยไปเลย
เจ้า บ่เจ้าเบิ่งโต๊ะเสือข่อยไหม
ฮะ โอ้โห
ครับไปโอ้โหอย่าทับพอว่าลูก
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
อ่ะครับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตีแตกตีแตกตีแตก ครับก่อนสูงครับก่อนครับ
<laughs> กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ครับก่อนครับเขียงด้วยครับเออ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับก่อนสูงครับ เอ้ยจริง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  สูง สูง สูง